เลิกแซยิด All-New Vios สองพันยี่สิบสอง ใหม่ทั้งคันยันเครื่องจ่อเปิดตัวเร็วๆนี้ โปรดกดปุ่มติดตาม subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจและให้ไม่พลาดข่าวรถสำคัญอัปเดตก่อนใครจากพวกเราชาวที่สุด Toyota Vios ผลิตรุ่นแรกในปี สองพันสอง ที่มาแทน Toyota Soluna เดิม จัดเป็นรถขนาดเล็ก Subcompact Sedan ที่ดังเป็นพลุแตกจนถึงปัจจุบันรวมกว่า ยี่สิบ ปี แห่งความไว้วางใจในค่ายสามห่วง และ Vios ได้มาถึงเจเนอเรชันที่ สี่ ขายมาตั้งแต่ปี สองพันสิบหก หลายคนต่างก็สงสัยว่าเมื่อไหร่ Toyota จะเปิดตัวโฉมใหม่สักที วันนี้ที่สุดจะมาอัปเดตข่าวคราวของ Vios โฉมใหม่ให้ฟังกันทุกรายละเอียด พร้อมกำหนดการเปิดตัวกันเลยทีเดียว ตามรายงานข่าวล่าสุดของ Auto Industria ของฟิลิปปินส์ได้เปิดเผยออกมาว่า Toyota เตรียมที่จะพัฒนา Toyota Vios โฉมใหม่ขึ้นมาอีกครั้ง โดยจะเปลี่ยนไปใช้แพลตฟอร์ม ดี เอ็น จี เอ หรือ Daihatsu New Global Architecture และใช้รหัสตัวถังว่า ดี เก้าสอง เอ ดีไซน์ภายนอกได้รับแรงบันดาลใจมาจากรถต้นแบบ Daihatsu ดี เอ็น เอฟ Sedan ที่โชว์ตัวไปในอินโดนีเซียเมื่อช่วงปี สองพันสิบเก้า แถม Daihatsu แบรนด์ลูกของ Toyota จะเป็นผู้รับผิดชอบในการพัฒนาครั้งนี้เองด้วยถือว่าเป็นเรื่องใหญ่พอสมควรเลย เพราะ Daihatsu นำโปรเจกต์เองไม่ได้มี Toyota มาร่วมทำด้วย คล้ายๆกับที่ Daihatsu พัฒนารถต้นแบบ ดี เอ็น Trek Concept ให้กลายมาเป็นรถ Daihatsu Rocky และ Toyota Raize ขึ้นมาขายจริง แถมเจนนี้ยังเป็นตัวถังใหม่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือเป็นการยืนยันว่า Vios คันนี้จะใหม่จริงๆไม่ย้อมแมว เปลี่ยนโมปั๊มตัวถังใหม่ก็แน่นอน คุณทีอาโทนักออกแบบชาวจีนได้แต่งภาพ render ออกมาให้เราได้เห็นกัน ซึ่งดูแล้วก็ถือว่าสวยไม่น้อยเลยทีเดียว ขุมพลังก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่กำลังฮือฮากันอยู่ เพราะคาดว่าจะได้รับการติดตั้งเครื่องยนต์เบนซิน สาม สูบขนาด หนึ่ง ลิตรเทอร์โบ รหัส หนึ่ง เค อาร์ วี อี ที ซึ่งเป็นเครื่องที่พบได้ใน Toyota Raize Daihatsu Rocky และ Perodua Ativa ที่ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อย แรงม้า แรงบิด หนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ซึ่งถ้าให้เทียบกับ ecocar ในบ้านเราตอนนี้แล้ว พละกำลังก็ใกล้เคียงกับ Nissan Almera นอกจากนี้ยังติดตั้งเกียร์ Dual Mode ซี วี ที ที่มีประสิทธิภาพดีขึ้น รวมถึงอัตราการประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงที่มากขึ้นอีกด้วย ก่อนจะไปที่ทีเด็ดเครื่องยนต์ใหม่ ฝากแวะกดปุ่มติดตาม Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้พวกเราด้วยนะครับ เท่านั้นยังไม่พอ ทาง Toyota อาจนำเทคโนโลยีขุมพลังทางเลือก eSmart Hybrid ที่ Daihatsu พัฒนาขึ้นมาเองเพื่อใช้ใน Vios ใหม่อีกด้วย หลักการทำงานของเครื่องตัวนี้คล้ายๆกับเครื่อง e-Power ของ Nissan Kicks แต่เครื่อง eSmart Hybrid นี้จะใช้เครื่องยนต์เบนซิน สาม สูบ หนึ่งจุดสอง ลิตร รหัส ดับเบิลยู เอ วี อี เอ็กซ์ ทำหน้าที่ปั่นไฟเก็บไว้ในแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาด สี่จุดสาม แอมป์อาวร์ เพื่อจ่ายกระแสไฟไปยังมอเตอร์ ที่ทำหน้าที่ขับเคลื่อนตัวรถ ข้อดีของระบบ e-Smart นี้คือระบบไฮบริดทั้งชุดจะมีขนาดที่เล็กกว่าระบบไฮบริดปกติ ตอบโจทย์รถไซส์เล็กมากขึ้นนั่นเอง และถ้าหากได้มาจริง ก็ดูจะเป็นคู่แข่งที่สมน้ำสมเนื้อกับ City อี เอช อี เอช อี วี โดยตรงเหมือนเคย และในเมื่อมีโอกาสที่จะเป็นขุมพลังชุดเดียวกับ Toyota Raize แล้ว อาจได้เห็นติดตั้งระบบ Smart Pedal ที่จะใช้แป้นคันเร่งเพียงแป้นเดียว เป็นทั้งตัวเพิ่มความเร็วและชะลอความเร็วของตัวรถ เพื่อช่วยผู้ขับขี่ให้ขับรถได้อย่างสะดวกสบาย ไม่ต้องยกเท้าสลับกับเบรก อีกทั้งยังช่วยลดการใช้พลังงานสิ้นเปลืองที่เกิดจากการเบรกของตัวรถอีกด้วย ตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลรายละเอียดใดๆเกี่ยวกับภายในของตัวรถ แต่ถ้าคิดตามหลักธุรกิจของ Toyota แล้ว การแชร์ part และอะไหล่ร่วมกันให้มากที่สุด จะทำให้ต้นทุนนั้นถูกลง ทางเราเชื่อว่า Vios ใหม่ คงจะใช้ part ภายในร่วมกันกับ Toyota Raize อย่างเช่นหน้าจอมาตรวัดแบบดิจิตอล ที เอฟ ที ขนาด เจ็ด นิ้ว จอ Infotainment แบบลอยเหนือคอนโซลขนาด เก้า นิ้ว พร้อมระบบนำทาง T-Connect พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน สาม ก้าน และระบบปรับอากาศอัตโนมัติ ระบบความปลอดภัยก็ควรจะได้ตามมาตรฐาน Toyota Safety Sense เหมือน Toyota รุ่นอื่นๆในไทย คงไม่ได้เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ หรือ สองจุดห้า plus อย่างเช่นระบบไฟสูงอัตโนมัติและ All Speed Dynamic Radar Cruise Control เพราะยังเป็นแค่รถ Eco Car ที่ต้องเน้นทำราคามากกว่าให้ออปชั่นล้นๆ และให้สอดคล้องกับรถ Toyota อื่นๆในตลาดอาเซียนด้วยที่ยังไม่ให้ระบบ Safety Sense เวอร์ชันล่าสุดเหมือนกัน หากเรามาดูยอดขาย ecocar ครึ่งแรกของปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในกลุ่มตัวถังซีดาน Honda City เป็นอันดับหนึ่งด้วยจำนวน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสี่ คัน อันดับสองจะเป็น Toyota Yaris ATIV ด้วยจำนวน เก้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด คัน ส่วนหนึ่งของความสำเร็จของ Yaris ATIV คือมีโปรโมชั่นให้เลือกระหว่างดาวน์ศูนย์บาท หรือการช่วยผ่อนเดือนละ สองพัน บาท เป็นระยะเวลา สิบสอง เดือน พร้อมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง แต่ของ Vios กลับไม่ติดอันดับเสียด้วยซ้ำ ข้อมูลล่าสุดที่เรามีคือยอดขายในเดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด Toyota Vios ทำยอดขายรั้งท้ายสุดในคลาสเพียง เก้าสิบสาม คัน ซึ่งเทียบกับ Yaris ATIV ในเดือนเดียวกันแล้ว ทำยอดขายได้เป็นอันดับหนึ่ง ด้วยยอดขาย หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบแปด คัน เหตุผลของ Vios ที่ยอดขายเคยรุ่งโรจน์กลับมารุ่งลิ่ง เป็นเพราะว่า Vios มีราคาจำหน่ายสูงกว่าคู่แข่ง ค่าตัวของมันถือว่าสูงสุดรุ่นหนึ่งในตลาดรถ B segment ในไทย รุ่นท็อปมีราคาแพงกว่า Honda City อยู่ถึง ห้าหมื่น บาท แต่ออปชั่นกลับน้อยกว่า เทคโนโลยีต่างๆ ค่อนข้างล้าสมัยเมื่อเทียบกับคู่แข่ง เครื่องยนต์สี่สูบ หนึ่งจุดห้า ลิตร ให้สมรรถนะการขับขี่ที่ดี แต่ความประหยัดสู้ใครเขาไม่ได้ แถมระบบความปลอดภัยของ Vios ยังตามหลังคู่แข่ง ด้วยถุงลมเพียง สอง ตำแหน่ง ลำโพงก็มีแค่ สี่ ตำแหน่ง และยังไม่มี Cruise Control ให้อีกด้วย บางคนอาจตื่นเต้นกับรถคันใหม่ของ Toyota กันแล้ว แต่เดี๋ยวก่อน ปัญหาตอนนี้คือ Toyota ไทยเองมีรถ Subcompact Sedan หรือ ecocar สี่ประตูอยู่ถึง สอง คัน นั่นก็คือ Vios และ Yaris ATIV ซึ่งทั้งสองคันนี้เหมือนจะคาบเกี่ยวกันอยู่ จุดแตกต่างหลักๆ ก็คือขนาดของเครื่องยนต์ที่ Vios จะให้เครื่องเบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตร ส่วน Yaris ATIV จะเป็นเครื่องเบนซิน หนึ่งจุดสอง ลิตร ส่วนขนาดมิติของตัวรถก็ไม่ได้แตกต่างกันมากนัก มันจึงเป็นคำถามที่น่าสนใจว่า All-New Vios นี้จะยังได้สิทธิ์ไปต่อหรือพอแค่นี้ เพราะขุมพลังของ Vios ตัวใหม่จะเป็นเครื่อง หนึ่ง ลิตรเทอร์โบและ หนึ่งจุดสอง ลิตรไฮบริด มันจะมาแทน Vios และขายคู่กับ Yaris ATIV เหมือนเดิมหรือเปล่า หรือจะมาในชื่อ Yaris สี่ ประตูควบรวมกับ Yaris ATIV และ Vios ด้วยกันไปเลยหรือไม่ คำถามเหล่านี้ฟังดูเป็นไปได้ทั้งหมด ก็ต้องรอดูว่า Toyota ประเทศไทยเองจะวางกลยุทธ์ทางการตลาดยังไง ก็ต้องรอดูกันอีกทีเดือนสิงหาคมปีนี้ ตามข่าวที่ออกมาว่า Vios โฉมใหม่จะเปิดตัว แล้วคุณล่ะครับคิดอย่างไรกันบ้าง อยากให้เก็บชื่อ Vios หรือ Yaris เอาไว้ดี หรือเก็บเอาไว้ทั้งสองคน ฝากคอมเมนต์กันได้ใต้คลิปนี้เลย โปรดกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจและให้ไม่พลาดข่าวรถสำคัญจากพวกเราชาวที่สุด สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ